ไม่คิดว่าวันนี้จะได้ต้องจากลา ก็จะกลับบ้านเมืองแล้วไม่รู้จะฝากใครไว้ดูแลดี เอ๊ะลองดูก่อน โอ้ สอนรามนี่ ฝากไว้ก็ไม่เป็นไรไม่ตั้งหน้าห่วงเพราะว่า ยังทำอะไรไม่เป็นเท่าไหร่ ชุดสีน้ำตาลนี่ ไม่ทิ้งไว้ดีกว่า ไอชุดสีดำนี่ดี หน้าตามันหมาโง่ดี เฮ้ย ไอ ขี้เล ไอทุเรศ ไอดูไม่ได้ พระเทพบุตรครับ
อะไรพี่ค่ะ เรียกกระหม่อมฉันทำไม มีอะไรให้หม่อมฉันรับใช้พี่ค่ะ
ข้าพเจ้ายังไม่รู้จักชื่อเลยว่าเจ้าชื่ออะไร
เอ้าอยู่นี่มาตั้งนานแล้วไม่รู้จักหม่อมฉันเหรอเนี่ย
ไม่รู้จักจริงๆคือจำไม่ได้จะกลับและจำไม่ได้
ไม่รู้จักเหรอ ก็หม่อมฉันมีชื่อว่าพระองค์ท่านยังจำไม่ได้เหรอเนี่ย
จำไม่ได้จริงๆชื่ออะไร
ชาว ต้องห่อลิ้นเลยนะชาว
เอาว่าฉันไม่เรียกนายดีกว่าฉันเรียกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
มีอะไรจะปรึกษาหม่อมฉัน
ฉันจะบอกว่าฉันมาอยู่ที่นี่ฉันแอบรักผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
แอบแล้วผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับหม่อมฉันเลย
ถูกต้อง เฮ้ยจริงเหรอ
ลงไปแจกธงก็ไปปิ๊งผู้หญิงคนคนหนึ่ง
เขาเป็นใครอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คนวัยรุ่นแถวนี้แหละ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่แถวเนี้ย
แล้วฉันจะรู้ไหมอยู่ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวไปชี้ตรงตัวเดี๋ยวเขาไอ้เหี่ยวใช่ไหมล่ะ
เอางี้ บอกรูปพรรณสันฐานดีกว่าเป็นยังไง
รูปพรรณสันฐานเป็นผู้หญิงไทยอบอวบ
โอ้ยแสดงว่า เรียกว่าคนกินเยอะหน่อยเจ้าเนื้อหน่อย
เป็นคนเจ้าเนื้อ ผิวขาวๆตัดผมซอยๆผมสั้นๆซอยๆและแต่งการแต่งตัวนี้คือใส่เสื้อสายเดี่ยว
แล้วไง แล้วไง แสดงว่าผู้หญิงเปรี้ยวนะสิ
ใช่ผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้เป็นสายเดี่ยวเส้นเดียวนะเป็นเส้นหนา
หนาเอาแสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเสื้อกล้ามผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นอากาศร้อนเลยประมาณนั้นแล้วก็ใส่กระโปรง
โอเค โอ้ยกระโปรงสั้นเสมอหูใบเตยเปล่า
ไม่ใช่ผู้หญิงไทยต้องเรียบร้อยนี่ตะตุ่มเลย
แสดงว่าแนวปามี่เลย
ปามี่เลย
แสดงว่าอินดี้หน่อย
แต่คือมีแบบความเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อยดูจากลักษณะแล้ว
ยังไง
เสื้อไหนไม่ใส่
เขาเรียกว่าโนบา แล้วรู้ได้ไง
เอานมยานจนนี่เลยนี่
อันนั้นเขาเรียกว่าคนมีอายุ
ก็เหมือนเราแหละชอบคนมีอายุ
รู้ดีตลอดเอานี่
อะ
ฉันฝากลูกสาวหน่อย
ฝากใครลูกสาว
ราชครู
ฮะ
ลูกสาวราชครูบิ๊กเพลิน
เขาฝากผมฉันทำไมอ่ะ
ก็ฉันแอบชอบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าไปบอกเขา
ก็ไปบอกเขาเลยบอกเขาจะครูเขาจะได้รู้
ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะกลับไปที่เมืองก่อนเดี๋ยวอีก7 วันฉันจะนำเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทองมารับ
โอ้อีก7 วันเราเล่นวันนี้วันเดียวนะ
สมมติเอา
อ๋อสมมติ
ฉันไปก่อน
เดี๋ยวอีก 7 วันน้ำเสลียงเงินเสลียงทองมาแห่หน้าเข้าโบสถ์เลย
มารับเขาไปแต่งงาน
เอาไปโชคดี
ฉันไปแล้วนะโชคดี
ไป
เดี๋ยวฉันจะไปลาเขาก่อนให้ไปก่อน
โชคดี